นี่ครับกับดักอย่าไปเหยียบนะเอาลองเหยียบให้ดูอุ้ยยอทำไงดีอู้ออกไม่ได้โอ้ยโอ้ย
大谷君、近日の。
โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้มีช่อง DevilPlayGame เราจะมาเล่นเกมอะไรนะ Basara อะไรนะอะไรล่ะอ่ามาเล่นเนื้อเรื่องของโอทานิอะไรวะโยเนสชื่ออะไรวะโยเนสคุสกุช่างมาแล้วกันเอ่อเกียวโบนะครับชื่อเกียวโบจำง่ายกว่าเยอะเลยเป็นชื่อเล่นมั้งครับเกียวโบเนี่ยแต่ชื่อจริงเขาไม่ใช่ชื่อนี้นะครับโอเคเล่นตัว <laughs> มาตัวทองมันไม่มีอาวุธสีเขียวเลยเหรอมีบ้างไหมอ่ะไม่มีเลยอ่ะโทษพาร์ทที่แล้วศึกไม่ได้อีกต่างหากอืมโมเรียไม่ใช่โมลิชุดฟ้าอะไรกันชุดนายเมื่อกี้มันด่วนมันด่วน <laughs> มันเหมือนอ่าแม่มดไงก็ไม่รู้โอเคมาดูซิอันนี้เราจะหาอาวุธสีเขียวได้ไหมอาวุธตีแรงนะครับอืมทองอะไรโอ้โหไม่เอาของดิเอาอาวุธเออนี่ไงสองชิ้นสุดยอดไปน่ากลัวชิเป๋งตัวทองมาเลยโคตรหลอนอืมชายจบสีฟ้าครับ
ふん。
เฮ้อ
ようやく決断したか。
เจ้าตัดสินใจใหม่เถอะหากเจ้าต้องการจะเรียกตัวเองว่าเป็นนักวางกลยุทธ์
不断は愚者の始まりと知れ。
そう言うな。
อย่าพูดแบบนั้นสิ
我にも惑いの一
ข้ามีกลยุทธ์ในแบบของข้าแต่ยังไงก็ตามถ้าหากเรายังอยู่กับโทโยโทมิความหวังของเราคงไม่เป็นจริง
蓋はある。だがやはりな、豊臣にいては我の望みは叶わぬのだ。
貴様の目的になど興味はない。
ข้าไม่สนจุดประสงค์ของเจ้าหรอกนะ
問うべきはただ一つ。
สิ่งเดียวที่ข้าต้องการก็คือ
手を組んだ末の我の利だ。
มันเป็นข้อเดียวที่ได้เปรียบในสงครามและการร่วมมือของเรา
そう言うと思ってな、
ข้าก็คิดว่า
都合のいい策を練っておいた。
ข้าจะทำแบบนั้นน่ะหากข้าคิดว่ามันดี
たたえよ、ここは褒めどころよ。
จง สรรเสริญ
貴様の冗談になど
มุกตลกของเจ้าก็ขำดี
付き合う義理もないわ。
แต่มันไม่ได้ช่วยอะไร
はぐらかすならば、
หากเจ้าแยกตัวออกไป
この協定も打ち止めだ。
ข้อตกลงนี้ยุติทันที
まあ聞け。
นะฟังนะ
主の恩敵に煩わしき海賊がおろう。
มันมีโจรสลัดที่น่ารำคาญเป็นศัตรูกับข้า
まずはあれを攻める。
ขั้นแรกข้าจะไปโจมตีเขาก่อน
詳しくは道すがらよ。
โจโซคาเบะสินะ
いいだろう。
ตกลง
その手並み、
เอาตามนั้น
とくと見定めてやる。
ไปจัดการมันก่อนเลย เสียงหัวเราะมัน มันพิลึกพิลึกเนี่ยโอ้โห รู้สึกปืนมันไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาแล้วกัน
毛利、それに
ยิงปิ้วปิ้วปิ้วเออนะสวยกูไม่วิ่งไปเก็บหรอกแม่งไกลแล้วกัน
大谷だと。いきなり全軍ぶつけてきやがるとはどういう了見だ。
มา
これも我が策。
อย่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเย้ยเย้
この地など所詮足がかりに過ぎぬ。
ย เฮ้ยกระโดดโดดขึ้นไปอ้ายเข้าแล้วเว้ยรอด รอดแล้วเฮ้อ
大変だ兄貴、
หัวหน้า มีคนบุกเข้าไป
動力炉に敵が侵入した。
ปิ้ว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 เอาไปไหนละ อ้ายอ้ายอ้ายเออเรียบร้อย ตายซะ เออควักอกแป๊บ เย้
しっかりしろ、
สวย
兄貴に心配かけんじゃねえ。
มาสามร้อยตัว
すんません。
ซินิมาเซนขอโทษครับไม่ทันแล้ว ไม่มีใครยกโทษให้นายหรอก ไม่มีใครยกโทษให้นายหรอกโอ้ย
さすがは同胞よ。
เออเออ
ためらいもなく国を空けるとはな。
เอ อ จุ่มไปดึงดูดจวบเรียบร้อย
それが貴様の策とやらであろう。
เออ ไปเย้
そう。
ยเย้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 ยต้องโดดข้างบนโดดข้างล่างไม่พอโดดข้างบนด้วย
人など知らぬ存ぜぬの主にしかできぬ方策よ。
長宗我部を落とすため、
เออตายซะ เอ้าปิ้ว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 
国を空けてまで強行する。
豊臣の賢人が
ปิ้วมัดจุด เรียบร้อยปิ้วปิ้วโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
その機を見逃すなどあり得るでな。
ปิ้ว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 เกลียดเสียงปิ้วปิ้วนี่จัง
速やかに隊を組織し、
เรียกพวกแป๊บลุยเลยพักพวกดีมากยิงสนับสนุน
主の膝元に攻め入るであろう。
そこを取って返し、
เออ อย่าอย่าเอาไว้อย่าเอ้ยอย่าเยอ
討つ。いわば瀬戸内大返しか。
ะ เออเออ เอาไปกินเอาไว้ แล้ว ไม่มันมีแต่ตัวมาวุ่นวาย หนึ่งขั้น สองขั้นไป สนับสนุนสนับสนุนกองสนับสนุน โผล่มาเดะเอามาแล้วโอ้ย อือโอ้ย เย้ย จุ่มพื้นอะไรอะไร เออเออเออเอาให้ตายเอาให้ตายควักอก เย้ อ่าทีนี้กูก็มีบัฟแล้วอืมไปตายกันให้หมดเลย เออ โอ้ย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 เมาเมาปิ้ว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 
このくらいさざ波よさざ波ですよね兄貴。
ล็อกเป้า ปิ้ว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  เรียบร้อยอีกแปดสิบห้าเอ้ยเบอร์แปดสิบสี่แล้วแปดสิบหมดเกลี้ยง เออ เรียกพวกก่อนลุยสวยเปลี่ยนตัวยิงกิ้ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาว่ะเรื่อง
主のためには命もいらぬか。
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
健全よな。
เออเออเออไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้กับดักนี่ไอ้บ้าบอไอ้กับดักนี่มันไม่เสียเลือดนะแต่มันน่ารำคาญมันน่ารำคาญ เอออืม จุ่มพื้น ลุยโลดสวยโดดมาโดดมาเออข้างล่างไม่มีใคร อืมไป ล่อนล่อนล่อนอีกตัวเดียวฆ่ามันนะ
面目ねえ兄貴。
ป้องกันไม่อยู่หรอกเว้ย
今の人手じゃ
อืมหมดแล้ว
あれが十分に動かねえ。
ควักอก
まだまだ人手が足りねえぜ兄貴。
เย่ อาเดเก
分かっていような大谷。
เข้าใจเหรอเอายิงไปไหนวะน่ะ
もしこれが
ยิงข้างหน้าดิ
我を騙し討つための狂言であるならば。
อันนี้จะกระโดดถึงไหมเนี่ย เอ้ยสปายตัวนี้มันโดดโคตรไกลเอ้ยล่วงไม่ไปละ
疑わしければ切り捨てよ。我はそれでも構わぬぞ。
ถอดใจ ถอดใจเลย อืมไม่ต้องพากูขึ้นกูไม่ไป ไม่ต้องมาง้อไม่ต้องมาง้อสักอย่าง
怯えなさんな。
มา
誰にでもあるほほろぎよ。
อืม อืมเอ้ยเอาเอาอ่ะพี่เอาอ่ะพี่เอาเอ้ยโอ้โห
俺たちにも大砲で支援してくれ。
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ここは逃げるが勝ちだ。
ยา
てめえ
ล็อกเป้า
覚えてやがれ。
ไม่มีใครอยู่เอ้ย หลบ เย้ย เย้ยเย้ย โอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวได้ให้กูลุกก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ก็ไม่โดนโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยควบคุมยากเลยบึ๋ง เออ พ้นแล้วไม่ไม่มีผล เออ เออเออเออโดนเข้าไปเออทั้งมันทั้งเราเออเออกูก็ลอยอยู่บนอากาศอยู่เนี่ยแหละไม่ลุกสักที เออแค่นั้นแหละ กิ้ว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  อย่าอย่าโมลิลุยลอยเลยลอยลอยเอ้ย เอ้ยอ่ะนี่โกงซะ เสร็จข้าละ เสร็จข้าละมาให้รวมรวมกันรวมรวมกัน ยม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 กันยมยมกัน สร้างบาเรียข้างในเพิ่มวงเออ
こんなもんじゅうねんまえの嵐に比べりゃ。
จะโอ้ย
あと一息であれが動くぜ
ยังจะมีอีกอ่ะ เดี๋ยวกูกลับมาฆ่ากูไปเคลียร์ข้างหน้านี้ก่อน
兄貴。
อาเดกี อย่างงี้เอ้ยไม่โดนหรอกเว้ยอืมเลยเออเล็งมาดีเว้ย โอ้ย พูดไปตันขาดคำเออตีมาเลยเว้ยเออไปไอ้จับ เออ เออเออ เออเอา เออเฮ้อเฮ้อสนับสนุนนี่หน่วยสนับสนุนยิงกาดเข้าไป ตรงนั้นไม่มีใคร ตรงนี้มี เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเอาล่วงไปข้างล่างอีกโดดตามเดี๋ยว เอ้ย ช่วย ลงทุนมากเลยแล้วก็เดินอ้อมเอา ตัวใหญ่เหรอใจตุ๊ดหรือเปล่าควักอกโชว์เออ อืม มามาเออ มันตีแรงขึ้นจมเลยแล้วเนี่ยตีเร็วขึ้นด้วย โคตรเร็วอ่ะโคตรเร็วเออเอา
乗り込んでくるだけはあるか。
<laughs> แค่ปล่อยไอ้นี่ไว้
認めよう。
โลเขียว มันก็จะจัดการให้เราทุกอย่างเอาไว้โอ้โหเด้งไปโดนข้างบนอีกต่างหาก โถ่เอ้ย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 เย้ยเย้ยเย้ย เออ อ้าวกูใช้ทำไมเนี่ยโอ้ยมันไม่มีใคร มันไม่มีใครต้องใช้ท่านี้เออ โดดไปดึง ดึงโดดกระฉุนไม่ใช่โดดหลบกระฉุน เอออะไรครับเพ่ อะไรอะไรมามาดิบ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 เอ้ย
船弟子さんだ。最後まで諦めはしねえ。
ดิบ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 
これじゃどっちが鬼だか分かったもんじゃねえぜ。
ดิบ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 โอ้ยโอ้ยกูโดนอะไร มองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลยโอ้ยโอ้ย เออบางทีก็ควบคุมยากจัง อย่า
兄貴のいる富岳でいけるんだ。
อะไรโอ้ย
悪かねえだろ。
เออ
ち網にもかからねえ小物のくせによ。
กูอยู่บนอากาศนะเฟ้ยอยู่บนอากาศ
心配すんな。
เออ
兄貴が何とかしてくれるさ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนอะไรมา โดนอะไรอะไรอะไร เอ้ย เออนี่ไง ไอตัวยิงกันยิงแรกกันไหมยิงแรกกันไหมมาดิมาดิมาดิ ปิ้ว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  เออเออเออเฮ้อเฮ้อเออมาไซก้า เออขอโทษที่ให้รอนานมาแล้วจ้า
我らの未来は我らが選ぶ。
อนาคตของเราเราจะกำหนดเอง
あまたの戦場を切り開く。
นั่นแหละเป็นวิถีของพวกเรา เปล่าเปล่าเปล่า เปล่า
それが大化の生き様だ。
บุปผานิรันดร์ไซก้าไซก้าผู้หญิง
来たな。
ยิงยิงยิงโอ้ยเอาดิยิง
豊臣きっての食わせ者め。
ยิงเหรอยิงยิงยิงรูปประคำใส่ด้วยรูปไฟนี่ล็อกเป้า
どうせただ国を捨てたわけではないのだろう。
โอ้ย
はてさて、見ての通りというほかないが。
โอ้ย อะไรวะทำไมมันต้องมีคนมาขัดขวางวะไอ้จ้าก็ยิงอยู่ได้โอ้โหเอาได้เลยมา
主と長宗我部は
อืมอยากจะยุ่งนักใช่ไหม
いずれ徳川の主力ともなりうる。
ยิงยิงยิงเหรอยิงกูมาเล่นบ้าง
この機にパチリ潰せるなら、
มาเปิ้ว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 
それはそれで満足よ。
มันไม่แรงอ่ะผมไม่อยากใช้ก็เพราะมันดูเด็
一つの策に無数の意味を込めるか。
ดู damage ที่ได้เนี่ยครับตี ทีเดียวยังแรงกว่าเลยโอ้
軍師の鏡だな、大谷。
อืม
お前の生き様は
โอ้ตอนนี้อะไรไล่แล้วโอ้ยเอ
まだらに見えてその実は青い。
้
それもまた悪くはないだろう。
ยเอ้ยมันตียากตีเย็นอะไรขนาดนั้น เออเออ
野郎ども、
โอ้โห
俺の代わりに黙祷しといてやってくれ。
โอ้โหพ่อคุณเลย อืมดูดมันไม่มาด้วยโอ้มันยิงกูจากข้างบนเลยมันไม่ยอมลงมาล่างดูดใหม่ กระแทกมันก็กันได้อีก เก่งจริงๆเลยนะแม่คุณเอ๋ยเออ
まだまだ我に降った悶絶には足りぬ。
เออเออ อืมเอาไปกินเอาไปกิน
まっさらな布を張り直すだけの間もなしか。
เออเออ อ้าวโดนด้วยโดนอะไรไม่รู้กูไม่เกี่ยว สงสัยโดนลูกประคำติดตาม วันนี้ดวงเป็นไงบ้างเพื่อน โอ้เจ้าทองเศษจงบอกข้าใครทองที่สุดในปัตตภี <laughs> ตัวมันจะทองไปไหน อ่า เอ้ย
潮時ってもんがある。
เอ้ยงั้นเราก็ต้องควักอกก่อนครับเราเจอบอส
が、まだそれじゃねえ。
อ่ะ เย่ ไป เร็วเข้าโอเค วิ่งเร็วๆหน่อยเดี๋ยว มาเจอซาคาเบะ
あんた
จงดู
鬼にちょっかい出しといてただで済むとは
เจ้าคงไม่คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าขานหรอกสินะ
思っちゃいねえよな。
อืมยักษ์ ยักษ์ยักษ์หรือกบ
さやかの仇討ちだ。
ยักษ์หรือกบอ่าอ่าไม่เข้าใกล้แน่นอน
暁丸、
อะไรเนี่ย
やっちまえ。
ทำไมมันเล็งหัวหัวทิ่มงี้
おん、また随分と懐かしがらせてくれる。
ปิ้ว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 ล็อกเป้า ปิ้ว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 มันกระโดดใส่
こういった仕掛けの世話も我の領分であったな。
เย้ยหลบได้เอาไปไปไหนเราหันไปทางนู้น ปิ้ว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 เอา เจ้าไทยมันโกรธแล้ว
やってくれたじゃねえか。
จงดู
いいぜ。こいつを見て
ขั้นตอนต่อไป แล้วจงสำนึกเอาไว้ซะ
漏らしちまっても知らねえぞ。あっやっしん。
บึ๋ง ตูมประกอบร่าง อืมนี่แหละยักษ์ของแท้ เบลเลอร์เลย ฮะค่ายกลคุกคาคุ
こいつが
อืมเอ้า
うちの技術と最古の火力を結集させた最終兵器。
ไอ้มันโดดมันโดด โดดเหรอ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 เอาดิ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 เออได้เลยเรียกพวกแป๊บอ่านั่นแหละสวยยิงสนับสนุน
その名も百鬼丸よ。これら細工を用いれば、秋も目鼻の先となろ。鬼のからくりを帰りの足にしようってのか。
ยิง แล้วมันตีพวกตัวเอง เอาใหม่เออ
そいつは甘い考えだって
ไม่ต้องยุ่งเลย เออปล่อยเพื่อนตีไป
毛利の野郎に伝えときな。
เออเออเฮ้ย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 
図体のみならず、改良の余地も転骨もりよ。
เฮ้ยอย่างนี้ต้องควักอกเออกูควักอกกูเป่ากูไม่ได้หรอก
その急所をつけるた。
เออ
あんた、ただもんじゃねえや。
ปิ้ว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 
こう見えて、からくり遊びには覚えがあるゆえにな。
เอาโอ้ยเอาได้โว้ยเอาได้เอาได้ช่วยเอา ตูม ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนั้นเราก็น่าจะเละไปด้วยนั่นน่ะ
丘に吹く風なんざ関係ねえ。
ภูเขาแห่งสายลมที่พัดผ่านเนินเขา
波は
คลื่น
嵐は
สายลม เจ้าทำให้ข้าโกรธขึ้นมาแล้ว
俺が起こしてやるのさ。あんた、
อันดา
なんで毛利なんかに協力してやがんだ。元の住処では豊臣ではなせぬ。
อันดา อันดา เอ้ย เอายิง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 
そう思えばこそよ。太閤は高潔すぎる。
ล็อกเป้า ปิ้ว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 เย้
到底すべてを不吉とはできぬ。そこで毛利よ、
ชนะโว้ย โว้ยโว้ย
民草すべてを嘆かせるにはこの上ない。
เก็บเลือดเต็ม ไปละ
確かに毛利のようじゃそうなっちまうかもしれねえがよ。
โดดสูงมาก ดึง มันอยู่บนอากาศโคตรนาน
だったらなおさら
บึง
あんたを見過ごしちゃおけねえ。
บึง ไอ้หมอนั่น
さて、戻るか同胞よ。
เหลือเหลือ เหลือเหงาเสไปอยู่กับเพื่อนซะนะ
急がねばかの堅陣に抑えきられてしまうでな。
ล็อกเป้า ไป เลย
言われるまでもない。
เออ รูปคำเอ๋ย
我が秋の地を好きにはさせぬ。
จงบอกข้า ใคร ตัวทองชิเป๋ง มันขยับแค่ส่วนบนแขนขา ตัวมันไม่ขยับออกขยับนี่หว่า นี่ก็ไม่ขยับ อืม ดูมันท่า ท่าอะไรของมันวะนะ ไม่มีสากสากสาย ไม่มีฉากไอ้แกว่า วันนี้พูดผิด เป็นอะไร กูไม่อยากพูดผิดเลย เฮ้ย เฮ้ย อืม อาวุธสองชิ้น เราจะได้ไอ้สีเขียวไหมวะ ที่เราสุ่มเล่น โอ้ อ้าว ทำไมเจอกับฮันเบย์อ่ะ พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ ไหนดูซิเมื่อกี้มันมีอาวุธเขียวไหม อืม นี่ไง หูสามอันน่ะ น่า อันนี้คือตีแรงนะครับ นี่ตีแรง ตีแรง อันนี้ด้วย เราใส่อันเดียวพอ แล้วพอเรามีอยู่แล้วสองอัน อ่า สบายค่าละ เยี่ยมเลย โอเค ทีนี้ไปกับใครเดไปกับโมริไหม เพราะด่านของโมรินี่ไม่เอา เราจะไปกับคนอื่น เรามีสิทธิ์เลือก เราเป็นคนเล่น เราจะเอาตัวไหนไป มิซึริ อยู่นี่ โอเค ไป มิซึริ นายเร็ว เรารู้ น่ากลัวจัด ดูหน้ามันเลย โคตรหลอนเลย แล้วตัวทองตาแดง
もう戻ってきたのか。
โอ้กลับมาแล้วเหรอ อย่างที่คาดเอาไว้
早いね、さすがに。しかしこちらもそれなりの手は用意させてもらったよ。
อย่างไรก็ตาม เราต้องเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้หมดแล้วล่ะ
無理やり連れてきといて、
นำกำลังไม่เครือ นั่นหมายความว่ายังไงกัน
それなりとはなんだ。
ข้าก็ยังไม่ชอบเจ้าอยู่ดีเออ
相変わらずいけすかないな、お前さんは。
อ่า
ああ、弱いアホほどよく吠えるってのは本当だな。
มันเป็นความจริงที่คนโง่ อ่อนแอกว่าที่คิด
なんでこんな奴の下で働かなきゃなんないんだか。
เพราะงั้นข้าจะทำงานภายใต้การบัญชาการของเขา
なんでって、
แกว่าใครโง่
そりゃお前さんが小生の部下だからだよ。
นั่นเป็นเพราะเจ้ายังเด็กอยู่ไงเล่า ข้ายอมรับว่ามันก็ไม่เลวนะ
いい加減に認めやがれ、畜生。
はいはい。
ครับครับ
まあどうでもいいけどね。
จะทำอะไรก็เชิญฮะ
どうせ俺様の方が
ข้าตกลงและท่าน
より半兵衛さんの力になれますし。
จะช่วยท่านฮันเบไหม
はっ、
ฮ่า
豊臣二兵と謳われた
อย่าโกหกโทโยโทมินินจา
小生の血をなめるなよ。
และเจ้าเด็กน้อยเอ้ย
うん、
เฮ้ยถึงจะเสียงดังไปหน่อย
騒がしいね。だが戦力としては上々だ。
แต่ก็ยอมรับในฐานะกองกำลัง ที่ต่อสู้ให้กับ
さあ、見せてくれ大谷君。
โอทานิคุงกันนะ
君が宿せしその意志を。
อืม หมายถึงเป็นกำลังต่อต้านโอทานิคุงนะ ก็คือเรานี่เอง ก็มาตีพวกเดียวกัน อืม แม่อยากจะมีบ้านที่อยู่บนผืนน้ำจังเลย
いかに策謀の上とはいえ、あのような下賤なる者どもに
นะ น่าจะช่วยน่าดู อืออืออืออ
我が息をまたがせようと。
ล็อกเป้า ปิ้ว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 โอ้ย
そこはこの通り平謝ろう。
ใครมาขัดขวางอ่ะปิ้ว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 ล็อกเป้า
まさか賢人があれらを連れるなどとは思いもせなんだ。
ยิงใหม่อ่ะ โดนหมดล็อกไปแล้วพวกมึงตายแล้วแค่มึงยังไม่รู้ตัว
主のためには命もいらぬか。
เออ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 สวยโอ้โอ้โอ้ยมันล็อกเป้าเราเหมือนกันปิ้ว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 ควักอกให้มันดูโถนี่ลูกผู้ชายก็ทำกันเอื้อแย่ไปอืมยิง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 ล็อกหมดด้วยโดนหมดทุกคนคนที่ล็อกตายหาไส้หมดเออเออประตูเปิดแล้วมาไอ้สองคนนี้ชอบตีกัน
健全よな。
いで来る、やめろ。
หยุดนะเว้ย
小生をチクチクするな。
ออกไปจากลูกตุ้มข้านะ
変だよアホか。
เดินไปเซ่เจ้าสุนัขรับใช้
てめえのせいだ。
こ、こいつ、
ไปออกไป
ち
เอาไปเอาไป เออคืนแล้วนะเราไปขวาก่อนแล้วกันนะ
久しぶりに会ったってのに、
จิ้ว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 ย่า
なんだその態度は。やい、渡部、小生は元主だぞ。忘れたか。
ชอบตีกันนะโอ้ยโย
忘れたくても忘れられるかバカ。
อะไรอะไรกงมีด้วยจะขวางกูได้มันขังกูไม่ได้หรอกหัวเราะอะไรล่ะมึงตายมึงตายมึงจะไปไหนมึงจงตายมึงจงตาย
まだ俺様負けてませんから。大谷さん。いや大谷、次こそお前の楽勝だ。
เรียบร้อย ป้อมแหก
王して
ไอ้บ้าเอาอ่าไอ้นั่นอะไรนะกูเห็นนะนั่นน่ะกูเห็นนะน่ะ
一目散か。
อะไรลอยอยู่ในน้ำนะกูเห็นนะ
まことしぶときヤモリよな。
แม่จะมาหลอกกันเหรอไม่ได้มันไม่ได้
こいつが秀吉も恐れた頭脳ってやつだ。
จะทำแบบนี้มันไม่ได้ กูใน ไอ คิว
はあ？
สามร้อย
何言ってんのお前。
สามร้อยนับจากศูนย์
ああすごい。
ศูนย์ออกไปเหลือสาม
雑魚とゴミの対決だ。
<laughs> คนบ้าละ
それー、
ไอ คิวสาม
どっちも頑張れ。
เออเออ
僕より秀吉に叱ってもらうといい。
เรียบร้อย
あいすみませぬ。
มา ไม่ว่าเราจะขัดขวางเราก็จะถอยหนี หนีเร็วหนีเร็วเราผ่านไปไม่ได้เออมามารอแล้วเออไอ้บ้าทหารโถ่เอ้ยคนโน้แอบอยู่ลุ้นอยู่
行くぞ。無事帰り、今宵拙者と組み交わそうではないか。
ฮะ ฮะตีมันได้ไหมเอ้าแล้วมันหายไปไหนแล้วอ่ะอ๋อเอาช่างมันดึงเราลงน้ำได้ไหมเราก็มีเรือเนี่ยเรือโอ้ยเรือติดอยู่ที่เอาเออเออแล้วมึงไม่ควบคุมอะไรเลยมึงโดนล็อกอยู่
おい刑部、
เฮ้ยเกี้ยวโอ้ย
裏切り者はどこのドイツだ。
โอ้โหโคตรสูงมา
あんなざまでよく小生を糾弾できたな、お前さん。
นายคือป้อมของจุดนี้ใช่ไหม ได้เล
驚いた。
ยอะไรดันกูไม่ได้มา
主にしては至極もっともな言い分よ。
นี่ต้องในตัวนี้นี่โหดโคตรโอ้ยโอ้ยยาย
そこのヤモリに比べれば、
อืมดูมันเข็น
指し物主でもそう映るか。
มันเข็นศพกูเหรอโอ้ยโอ้ยอืม
は
เอาไอ้เอ
僕は期待しすぎたのかもしれないな。
อ เออเออ
マカベイ君に。
อย่า
見たか、
อย่า
これが小生たちの本気だ。
君たち
ทำไมทาจิ
心配しなくても大丈夫だから。
เสร็จข้าละ
そいつ
ฟัน
いてもいなくても一緒だから。
เยียบย้อยประตูเปิดแล้ว
ほう。
ตอนนี้แปลงร่าง
小生の目はごまかせんぞ刑部。
เย่ จะก็วิ่งไปเคลียร์
必ず尻尾を掴んでやるからな。
จุดต่อไป อย่ามาขวางโอ้ยมันขวาง
いいな。
逃したか。
ขวางเหรอ ขวางเหรอขวางเหรอ
やれ、いらぬところで目端の利く男よ。
อืมบอกว่าอย่ามาขวางไง อีกจุดหนึ่งอยู่
しんがりを任されるまで、
ถ้าไม่โดน อยู่
この戦場に着くまでよ。
นี่ อะไรเพ่อะไรเพ่ประกอบกันนะมันช้ายิงไปเลยแต่มันน่าจะโดนมากกว่านะ อืมอืม
障害になれるとは思わぬ。
เฮ้อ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 กูลอยได้กูโอ้ยไม่ใช่ลอยแบบนี้ไม่ได้อยากจะลอยแบบนี้
思わぬが、なってみせよう。こんな生倉刀じゃ
โอ้ยโอ้ย อ้า
太刀打ちしようにも。
อีกปั๊มเดียว อีกแค่ปั๊มอ่ะโอเคประตู ไม่โดน เอาโอ้กูวิ่งมาหลังมันไปหน้าเรามาหน้ามันไปหลังเอายังไงกันแน่อยู่นิ่งๆไม่ได้หรือไงเราจะได้ฟันให้มันโดนอยู่เฉยๆกูฟันไม่โดน
成功でもいいな、奇策もいいな、どうすればよいのだ。
มาอยู่เฉยๆหรืออยู่ไม่เฉยนะ
右腕と左腕があるならば、
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
我らこそが
ช่างมัน
無数の弓よ。
นี่ครับกับดักอย่าไปเหยียบนะเอาลองเหยียบให้ดูอุ้ยยอทำไงดีอู้ออกไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัวแต่เล่น เออเออกระโดดรอดีๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเอาเรื่องเอาเรื่อง
さーて、
เฮ้ยไม่เหยียบโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่เหยียบมันบังคับกู
この俺様がとっ捕まえて、ゆっくりたっぷり殴ってなじって認めてもらっちゃいますから。
บังคับกูเหรอบังคับกูเหรอโอ้ยเออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าอ้านินจาไอ้นินจา
ここまで答えぬ罵倒を放てるとは、稀有な才よな。
เออ มันไปโน่นแล้วอ่ะ
あの場への一番槍、
มันไปไหนโอ้ย เออ
見事ものにしてみせい。
เออเอาดิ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 มึงรอไปก่อนแล้วกันนะอะไรเราอย่ามาเกะกะเว้ย
小生の天下、いまいち想像が及ばんな。
อย่ามาขวางเว้ย
何言ってんのお前。
อืมเอออืมเก็บไว้พวกนี้ก่อน
この玉に映る
เราเดินผ่านตรงนี้เราจะได้ไม่โดน
主の思想がな。
มึงคิดว่าอยู่ตรงนู้นแล้วปลอดภัยมันปลอดภัยมาช่างมาแล้วกัน
もう遅いか。
ตีป้อมก่อน อันนี้ไม่ใช่ป้อมนี่มันบ้านนี่ป้อมอยู่นี่มาเออโอ้ย
もがくなあがくな。
โอ้ยอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวควักอกให้มันดู
そこに沈んだままであれ。
เย่
逆らうな。
นะฮะบัฟมาเยว
ダダをこねねば悪いようにはせぬ。
ทีนี้ข้าก็พร้อม ที่จะสู้กับพวกเจ้าแล้ว
すべての陣が落とされたと。
อืมฮ่าฮ่าฮ่า
それはまことなのか。
ฮ่าฮ่าความแรงข้าเพิ่มขึ้นแล้วนะทีเดียวเท่านั้น
狩りの一つも満足にできないというのなら、
ล็อกเป้าไม่มีใครอยู่เลย
しばらく檻の中でおとなしくしていてくれ。
ช่างมัน มา อะไรวะเอาโดนขับ
しょ出せ。
ปล่อยนะเว้ย
バカ。
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย <laughs> อ่าประตูเปิดนะครับ โดนขัง
半兵衛、
หันไป
ここから出しやがれ。
ปล่อยกู
畜生、
เออ
森の鍵さえあれば。
เมียเหรอ อ่าอ่ากระโดดไหมกระโดดเอออะไรพี่
さて行くか。
พี่ครับพี่ไปอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพี่
稀なる茶番に幕を引こう。
ปิ้ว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 ล็อกเป้า
大谷君、君とこんな形で向き合いたくはなかった。
ตาย
我もだ、賢人よ。
หมด โอ้โหเพียบเพียบเพียบเลยเพียบเลย
徳川に続き苦労をかけるのう。
โอ้แนวหน้าแนวหน้าตายซะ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 ล็อกเป้าปิ้ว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 
死者の千両、必ず一死なし。愚者の千両、
ล็อกเป้า
これ一得なし。
มีอะไรมีอะไรอ่ะไป
言いたいことわかる？
ดูดเออเดี๋ยวก็ดูดออกนอกอากาศซะหรอกเออ
おうおう、
อื
小生は知性派だぞ。
ม
いや、なんだその目は。
นั่นดักสุดนี้แล้วว่า เย้ยโอเคหมด ไม่มีการมาขั้นของ มีมีมียังมีอยู่ยังมีอยู่มา ยังเหลือยังโอ้โหโล่ไม้มันโหดอืมดู เออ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 ควักอกโชว์มันนะ กลัวใจเว้ยเอ้ยดูหัวใจข้าซะก่อนเป็นลูกกลมเลย เนี่ยอ่ะ
悪いね、
แย่จังตอนนี้ข้ากำลังรีบอยู่นะ
早く済ませよう。
มาเริ่มกันเถอะ
僕がこうして夢を見ていられるうちに。
ขณะที่ข้ายังมีพลังอยู่ เวลานายไม่มีหรอ เวลาข้าก็ไม่มีข้าต้องวิ่งไปทำแผลแผลพันเต็มตัวเลย
賢人よ、我が去った後の三成はどうなった？
แล้วอีกสองคนนั้นมันจะออกมาไหมเนี่ย
いっそ将としてちゃんと目覚めたか？
เอ้ย มันหลบได้อะไอ้กูไม่ยอมกูไม่ยอมสู้กับมึงหรอกไม่ยอมหรอกไม่อยากกดมือแล้วมันแล้วไม่อยากกดแล้วมันเมื่อยมือล็อกเป้าปิ้ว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 
そうだね。その答えは君の望む通りだと思うよ。教えてくれ、大谷君。
ตายจ้ะ
一体何が不満だ？
เอออ้าว อืมมาเลยเปิดแล้วเหรอ
太閤に仕えていては望む世がついぞ見えぬのよ。
ได้เลยตายซะ ลูกประคำที่ขาดเย่อ่ะ มาอีกคน ได้เย้ยได้เย้ยมาออกมา
そう、すべて等しく嘆き苦しむ
เอา ทางนู้นตายทางนี้ยังไม่ทันออก
不病の世がな。
หลบทำหาอะไรเรายังพอดีไม่โดนหลบทำไม
非
それが目的か。
หลบทำไมออกมา
先は長いぞ、
ออก มา
大谷。
กันโอ้ไม่อยู่
覚悟の上よ。主とであればそれも歩めよう。
เอาเดี๋ยวเพ่เออ เออ อย่า
まだだ、
เย
大谷君。
่
まだ僕は。
โลกัว
諦めよ賢人。
เคนชินเอ้ย
もう指一本動かせぬであろう。
เคนชินคือใครวะ เมียลูอือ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 
黒だよ。主は確かに今日であったぞ。
ล็อกเป้า
この我自らが手にかけたいと願うほどにはな。
ทำไมมันยังไม่ตายอ่ะ ให้กูสู้อีกป่ะเนี่ย เนี่ยมันไม่ยอมล้มกันอ่ะ ไอ้พวกแพ้ไม่ยอมเจ็บตัว ไม่ <laughs> ไม่ยอมเจ็บตัวไม่ยอมจำ ไป ลุยเลยน้ำนิ่งมากเลยนี่ทะเลจริงปะเนี่ย
軍師気取りなど
นี่น่ะเหรอ
所詮はこの程度。
อัจฉริยะนักวางกลยุทธ์
いかに素養があろうとて
นึกว่าจะเก่งกว่านี้ซะอีก
副官に情を許すとは、
อาการป่วยของเจ้ามันคืออะไรกัน
いたずらに駒を信じたの
สภาพร่างกายแบบนั้นเชื่อถืออะไร
貴様最大の失策。
ไม่ได้หรอกนะ
やれ、
จบมันซะโอทานิ
大谷。
เออ
な。
เออจบแล้วไงล่ะ <laughs> ชีวิตมึงอะ <laughs> ขอโทษด้วยนะ
すまぬな。手元が狂った。
เจ้าคนโง่เขา สัจจะไม่มีในหมู่โจรหรอกเฟ้ย มันเป็นกลยุทธ์ของข้ากลยุทธ์ที่ลึกลับซับซ้อน ที่ไม่มีทางที่นายจะเข้าใจได้ รวมทั้งกูด้วยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะไรของมันเนี่ยมันก็จับมือกันแต่แรกจัดการกับโมริหรือ เราจะเล่นตลบหลังตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นี่แล้วแผนนาย แม่ ก็สมกับเป็นนักวางกลยุทธ์ของโฮโยโทมิผู้เคยเป็น ใหญ่ในยุคหนึ่ง โอเคครับงั้นท่านี้มาขอจบที่นี้ก่อนแล้วกันเนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยไว้เจอกันหน่อย
左近といい三成といい、
part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
手間をかけさせてくれる。